พี่หลวงวันนี้มา
มาร่วม
ร้องเพลงแล้วก็เล่นด้วยเป็นยังไงพี่
ก็ เอาเรื่องเพลงประกอบภาพยนตร์ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆพี่เนี่ยทำเพลงประกอบภาพยนตร์ให้กับพี่เอกมาเกือบทุกเรื่องเลยนะครับตั้งแต่เริ่มแรกก็คือเรื่องเซิร์ชแล้วก็มาทุกเรื่องเรื่องมโนราเรื่องมนต์รักดอกผักบุ้งเรื่องสะพานรักสารสิน คือ บอกตรงๆว่าเพลงที่ มันทำแล้วมันขลังแล้วก็เล่า ผ่านบทเพลงอะพี่เอกจะโยนมาให้ทางนี้ ทางพี่จะเป็นคนทำ เกือบทุกเรื่องเลยครับแต่ถ้าเป็นเรื่องหนังแบบออกผีๆนิดนึงไอ้นั้นไม่ค่อยถนัด
ถ้าเป็นเกี่ยวกับใต้
ชอ บเป็นคนที่ว่า ชอบทำเพลงเล่าเรื่องอ่ะเล่าประวัติ โดยเฉพาะเรื่องนี้ครับ สัปปะรีหวนเป็นอะไรที่ มันดูแล้วมันขลังเราอยากประกาศให้ทุกคนรู้ว่าอันนี้คือศาสตร์และศิลป์และก็เป็นปราชญ์ ของคนใต้บ้านเราครับขอฝากไว้ด้วยกับสัปปะรีหวนนะครับ
ปกติพ่อเขาจะให้โจทย์ยังไงถ้าจะให้แบบพี่หลวงทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เวลาให้แต่งเพลงให้
การทำเพลงแต่ละเรื่องแกจะให้โจทย์มาเลยว่า คือเพลงเนี่ย มันง่ายกว่าหนัง มันง่ายตรงที่ว่าเพลงเนี่ย เราทำแค่3 นาทีกว่าๆแล้วเรารวบรัดเลยแต่หนังมันต้องทำเป็น มันทำมันฉายหลายวันแต่ของเรานี่คือ ถามว่า เราเอาเรื่องจริงอ่ะมาตัดต่อตัดต่อตัดต่อแต่ว่ามันไม่ต้องมีภาพเพราะว่าภาพมันจะเข้าไปปูอยู่ในหนังทีนี้พี่เอกก็จะเอาเรื่องราวของหนังมาตัดต่อตัวอย่างเข้าบทเพลงอีกทีหนึ่งแต่เพลงเราทำง่ายเพราะว่า โจทย์มันมีอยู่แล้วสมมติว่าประวัติเซิร์ชประวัติมโนราประวัติสัปปะรีหวนเราก็อ่านแล้วก็มาสรุป แค่3 นาทีกว่าๆแล้วก็ทำดนตรีแล้วก็ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ
เรื่องนี้พิเศษคือไม่ได้แต่งแล้วร้องให้เล่นด้วยเลย
เรื่องนี้ให้เล่นจริงๆได้เล่นเกือบทุกเรื่องนะครับ แต่ว่า
ว่า
เรื่องนี้บทดูน่าจะออกสดใจด้วยเนี่ย
เหนื่อยครับเรื่องนี้เหนื่อย ไม่รู้แกคิดอะไรครับ และแกดันเอา2 คนเพื่อนเลยครับตั้งแต่หลวงไก่ด้วยแล้วก็บ่าวีด้วยครับ พาไปแบบเป็นเจ๊มาเลยครับ โอ้ยถ้าใครอยากจะไปดูนะครับสำหรับหลวงไก่แบบสไตล์ลูกทุ่งเพื่อชีวิตบ่าวีลูกทัพฟ้าแบบผู้ชายแข็งแรงแต่ไปดูในหนังเรื่องนี้นะครับบ่าวีจะออกเป็นเอ้ย แบบ เจ๊วีวีควันทูนอ่ะควันทูนอ่ะ
มันยากไหมมันยากไหม
ถามว่ามันยากไหม พี่ว่าไม่ยากครับเพราะว่าเราอยู่กับกลุ่มดารานักแสดงเราอยู่กับกลุ่มที่ว่า คือร่วมงานด้วยกันเราร่วมงานกันหลายเพศอยู่แล้วครับมีหลายๆเพศที่เราร่วมงานกันแล้วก็เรา ผูกพักรักจำก็ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเอาล้อแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ
ทีนี้อยากให้ฝากสำหรับเรื่องนี้ก่อนสำหรับเรื่องนี้ก่อน
พี่น้องครับขอฝากไว้ด้วยนะครับสัปปรีหวนนะครับ เข้าฉายแล้วนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้นะครับอย่าลืมครับ ไปเล่ นั่งเรือสัปปรีหวนนะครับ นี่คือ วัฒนธรรมวรรณกรรมและก็เรียกว่าปราชญ์ของคนภาคใต้ครับอย่าลืมครับไปเล่กันเยอะๆนะครับสนับสนุนหนังไทยและก็สนับสนุนหนังไทยครับฝากไว้ด้วยครับ
พี่หลวงคุณพูดเลย พักหลังพี่หลวงหายหน้าหายตาไปจากสื่อบ้างจากคอนเสิร์ตจากอะไรอย่างเงี้ยมันช่วงนั้นมันหายไปไหนมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หลังจาก ทุกคนถามว่าหายไปไหนจริงๆพี่หายไปช่วงโควิด แล้วแบบ มันเริ่มเบื่อ แล้วก็ไปทำสวน ก็ทำสวนมังคุดบ้างทำทุเรียนบ้างสวนยาบ้างอะไรพวกนี้แล้วเริ่มชอบกับธรรมชาติแล้วพอดี ขวัญใจพี่หลวงเนี่ย มันดันกลับมาใหม่อีก แล้วทีนี้ทุกคนก็เรียกร้องให้พี่นี่กลับคืนสู่เวที แล้วก็กลับมาทำวงใหม่อีกแล้วก็ตอนนี้รับงานทั่วประเทศอีกแล้วครับต้องขอบคุณ โดยเฉพาะน้องลำไยต้องขอบคุณน้องครับ
เรียกว่าตอนนี้ comeback เต็มตัวแล้วที่จะกลับมา
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าน้องลำไยคนแรกที่เอาเพลงขวัญใจพี่หลวงไปทำเป็นแนว
เวอร์ชัน
อีกเวอร์ชันแบบคนเต้นกันสนุกสนานผับต้องเล่นทุกผับจากขวัญใจชิดพี่หลวงดังเมื่อปี 2547 แล้วก็ตอนนี้กลับมาดังเมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้กลับมา comeback เหมือนเดิมครับรับรองว่าความสนุกของหลวงไก่เต็มที่เหมือนเดิมครับเล่นร้อยนุกมันทุกพื้นที่ครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เพลงขวัญใจพี่หลวงที่มันกลับมา comeback เพราะว่าในสื่อโซเชียลตอนนี้เพลงพี่หลายๆเพลงมันกลับมา
ตอนนี้ต้องขอบคุณเด็กรุ่นใหม่นะครับเด็กรุ่นใหม่บอกตรงๆว่าพี่เป็นเด็กรุ่นเก่าแล้วก็โซเชียลเราไม่ค่อยถนัดอ่ะถ้าโพสต์แล้วหนึ่งเราไม่ค่อยโฟกัสแคปชั่นเท่าไหร่แล้วก็ทำอะไรก็โพสต์ไปถ้าเราคิดอะไรเราก็โพสต์ไปแต่ตอนนี้ อะไรที่มันน่าดูแบบ พอศึกษาปั๊บทำสัก5 วิไม่เกิน15 วิคนชอบดู โดยเฉพาะในบ้านบ้านสีฟ้าแล้วก็ใน TikTok ใน TikTok ในตอ และทีนี้ เหมือนน้องว่าไม่ใช่ขวัญใจพี่หลวงอย่างเดียวนะครับพอเข้าไปดูในตอนะครับมีเพลงเก่าๆของพี่หลวงอ่ะเด็กมันไม่รู้จัก แต่มันเข้าไปฟังแล้วมันเพราะ มันนึกว่าเป็นเพลงใหม่มันนึกว่าเป็นเพลงใหม่มันก็เลย มันนึกว่ามันก็ตามหาศิลปินแต่น้องๆไม่รู้ว่าเพลงใหม่เพลงนั้นที่น้องๆไปทำแบบไปทำใหม่อ่ะ
ไปรีมิกใหม่รีมิกใหม่
แล้วก็ ไปรีมิกใหม่อ่ะว่านี่เป็นเพลงของพี่หลวงไก่เราจะเฉพาะเพลงขอสามคำ ไม่ตาแล้ว แลนนะเอาไม่ใช่ไอ้นี่ชนน้องแต่งงานไม่ใช่ของพี่ แล้วก็เฉพาะเพลงสาวตะตอมรามสามชาเด็กจังรักจริงแนวร็อกโอ้เยอะแยะหมดเลยครับตอนนี้
ไม่พี่ต้องบอกว่าตอนพอเรากลับมาอะไรเงี้ยกระแสตอบรับจากแฟนๆมันก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างแล้ว
บอกตรงๆว่าตอนนี้ เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนนะครับเต็มครับเต็มทุกพื้นที่เลยครับเริ่มกลับมาและโดยเฉพาะดีใจที่เด็กรุ่นนี้ เวลาอยู่หน้าเวทีทำหน้าสงสัยครับ
ใคร
ใครวะ และทีนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่บอกลูกๆเด็กว่านี่แหละเจ้าของเพลงตัวจริง ฮะ
ตอนนี้ช่วงตอนนี้งานที่รับส่วนใหญ่จะเป็นแบบ เล่นอะไร
เป็นคอนเสิร์ตกลางแจ้งครับกับในผับครับในผับ
ก็เหรอ
เพลงมัน
พี่หลวง ช่วงที่หายไปพักหนึ่งอ่ะมันต้องปลุกไฟตัวเองกลับมายากไหมเรียกยังไง
เรียกยังไงเรียกยังไง
เนี่ยครับเรียกตอนนี้
อ๋อมันไกลไหม
คือตอนเนี้ยทุกคนอ่ะเราไม่รู้ว่าเจออะไรกันบ้างตอนนี้จะเจอหลวงไก่ที่ไหนก็คือเต้นกันอย่างเดียวครับเต้นกันอย่างเดียวตอนนี้ไอเวอร์ชันนี้ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่หลวงไม่มีแล้วครับตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่หลวง
แสดงว่าพี่หลวงไก่ก็ปรับว่ายุคนี้เขาต้องการความสนุกมันต้องมี
มันต้อง
ใช่
จังหวะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
หมายถึงว่าการแสดงของเราพี่ต้องปรับด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
มัน
ตอนนี้สำหรับเพลงช้าที่มีอยู่ที่เคยได้ฟังนะครับต้องขอโทษแฟนคลับรุ่นเก่าด้วยนะครับ เอ้ยทำไมหลวงไก่มันเปลี่ยนเวอร์ชันมาแล้วว่าเพลงโดยเฉพาะเจ้าอายแหลงชัดคำเดียว คนขี้อกสาวสตอโมรามออกเป็นสามชาอะไรหมดแล้วครับตอนนี้คือ เพลงหลวงไก่ได้ฟังเหมือนเดิมนะครับแต่เราแค่เปลี่ยนจังหวะเรามารีมิกใหม่แค่นั้นเอง
ให้มันเข้าสมัยมากขึ้น
ครับ ใช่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 
แล้วเขาชอบไหมคะหลวงไก่เวอร์ชันนี้
feedback
ชอบเลยครับ ทุกคนชอบมาก และอย่างหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่ว่า โดยเฉพาะตตนะครับช่องตตที่ไปดูคอนเสิร์ตหลวงไก่แล้วก็อัดคลิปแล้วเอาไปโปรยบางคนว่าเฮ้ยขวัญใจพี่หลวงมันดังมาแล้วนะในตตแต่เพลงนี้มันยังไม่มีก็ช่วยกันลงพาไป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 เล่นกันต่อยอด
เอาไปทำแผ่นเสียง
ใช่ใช่ใช่
หลวงไก่ comeback แล้ว
ครับ
เต็มตัว
ทำแบบ
ครับ
comeback กลับมาเต็มตัวในวงการเพลง
ต้องขอบคุณมากๆนะครับต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะครับตอนนี้ รับงานทั่วไทยนะครับวงพร้อมโชว์เหมือนเดิมเมื่อตอน 23 ปีที่แล้วนะครับแต่เงียบไปหลังก่อนโควิด พอโควิดปั๊บก็บอกตรงว่าตอนนั้นเริ่มเหนื่อยๆเบื่อๆแล้วก็อยากวิเวกของวิเวกแต่ว่า ขอบคุณขวัญใจพี่หลวงในทุกเวอร์ชันนะครับไม่ว่าน้องๆน้องๆโกทักษิณด้วย น้องไม้น้องโกทักษิณ ใครที่ไปโกทักษิณนะครับ
เนี่ยไปบ่อย
ขวัญใจพี่หลวงไอแนวน้องไม้มอมแมมนะครับน้องไม้มอมแมม โอ้โหทำแบบ อีกแนวอีกแล้วขอบคุณ วงอีสานด้วย ผมไปเล่นคอนเสิร์ตวงอีสานเกือบทุกวงเลยครับเอาเพลงหลวงไก่ไปทำเวอร์ชันร็อกบ้างเวอร์ชันหมอลำก็มีลองฟังดูครับเวอร์ชันหมอลำพอร้องเป็นภาษาอีสานก็มีโอ้โหแบบมีความสุขมากๆเลยทำให้เรามีไฟขึ้นขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณโซเชียลขอบคุณทุกท่านนะครับที่เอาถ่ายรูปแล้วก็ช่วยกันแชร์เพลงเก่าแต่ว่าในเวอร์ชั่น ใหม่ที่ทุกคนช่วยแชร์กันนะครับขอบคุณมากๆ
แล้วพี่สนใจพี่หลวงมันเป็นลิขสิทธิ์ของพี่หลวงไหม
เรื่องลิขสิทธิ์ตอนนี้มันหลาย ๆ ที่มันมีปัญหา แต่ส่วนตัวอันเนี้ยแล้วพี่ open ไหมสำหรับน้อง
ลิขสิทธิ์ open ได้แต่พี่นะครับ open ได้แต่หลวงไก่นะครับแต่ว่าถ้าใครทำก็ขออนุญาตกันได้นะครับขออนุญาตกันมันก็มีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆครับหรือว่าถ้าไม่กล้าจ่ายก็แค่แจ้งแค่บอกกันแล้วก็ทางหลังบ้านก็จะเคลียร์กันเองก็ สื่อไปได้ครับไม่มีการฟ้องร้องแต่รายได้ อาจจะ โดนดูดแต่ว่าไม่โดนบล็อกครับไม่โดนบล็อกไม่โดนบล็อก
ๆไม่ถึงฟ้องแต่ว่าเป็นการพูดคุยก่อนพูดคุยเจรจา
แบ่งกัน รายได้ไป
ใช่ครับเจรจา
อ๋อก็คือลิขสิทธิ์เป็นของพี่หลวงหรือว่าเป็นของค่ายเดิม
เอาเป็นของบริษัทครับเป็นของบริษัท
ของบริษัท
เพราะว่าเพลงนี้มันสมัยก่อนมันเป็นการลิขสิทธิ์ขายขาดครับขายขาด
อ๋อ
แต่ว่า คือให้มีการแจ้งให้มีการคุยครับคือไม่อยากมีปัญหาก็คือ ให้เกียรติกันบ้างหนึ่งให้เกียรติเจ้าของลิขสิทธิ์ให้เกียรติครูเพลงแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ว่าน้องลำไยก็คือเฮียประจักษ์หลายๆคนที่ทำ
ให้รับทราบไว้
ของเพลงหลวงไก่หรือว่าของมาเวีย
อ่า
ก็ทุกคนก็ให้เกียรติทางบริษัทแล้วก็ โทรเข้าไปปรึกษาทางบริษัท ก็
อ่า
ไม่ได้น่ากลัวครับไม่ได้น่ากลัวเลยลิขสิทธิ์ทำไปเลยครับตามสบายเลยครับ
คุยกันได้
คุยกันได้ครับ
พี่หลวงก็ร้องเพลงตัวเองได้ใช่ไหมคะ
อะ
ร้องเพลงตัวเองได้
เรายังร้องตัวเองได้ใช่ไหม
อ๋อลองได้ครับลองได้ครับ
ร้องได้ปะ
ครับครับ
เพราะมันมีบางคนก็อาจจะแบบยังร้องเพลงตัวเองไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้ก็คือจริงๆก็อย่างที่บอกครับ ไม่ว่าผมหรือว่า ทุกคนที่อยากจะทำเพลงอยากจะร้องเพลงเก่าของหลวงไก่แค่คุยกันนะครับแค่คุยกันเราแจ้งเขาสักนิดเราเขาเรียกว่าการให้เกียรติครับการให้เกียรติการให้เกียรติบ้านหลังหนึ่งที่เราเคยอยู่และการให้เกียรติ เจ้าของบ้านที่เคยทำกับข้าวให้เรากินเราต้องให้เกียรติเขาด้วยครับนั่นแหละครับแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมาก
โอเคอ่ะพี่หนุ่มขอถามเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างจากที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดูฟิตขึ้นหรือว่ายังไง
อ๋อ อันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับ ก็ตรวจสุขภาพทุกปีนะครับทุกปีเลยแต่ว่าปีนี้ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับ <laughs> เริ่มมีเข้ามาแล้วก็
โรคประจำตัว
ความดัน ไม่มีครับความดันไม่มี หัวใจไม่มีครับไม่มี เบาหวานเริ่มมาแล้วครับครับผมก็ธรรมดานะครับพอคนอายุย่างก็28 29ก็อย่างนี้ครับ
อ่า
มันใช่28 29ก็มันธรรมดาครับโรคมันก็ต้องมีบ้างเราก็ต้องคุมกันบ้างครับคือตอนที่เรา เดินคอนเสิร์ตเราไม่มีเวลาคุมอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็ คุมครับ
ด้วยความที่เราเป็นนักร้องอะมันส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับใช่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 เพื่อความเป็นนักร้องคือบางทีหนึ่ง <coughs> เราเวลาพักผ่อนไม่เหมือนคนอื่น เราจะนอน หัวตอนใกล้ๆเช้าจนถึงเที่ยงให้โรงแรมปลุกเรา โรงแรมเขาจะปลุกเองถ้าโรงแรมไม่ปลุก เรานอนต่อเขาจะด่าเรา แล้วเขาจะโทรปลุกเลยว่าไม่ทราบพักต่ออีกไหมคะ ถ้าไม่พัก check out เลยแค่ เห็นไหมเราก็ให้เขาโทรมาเราตื่นประมาณเที่ยงขออนุญาตสักครึ่งชั่วโมงออกสักบ่ายโมงได้ไหมคะเพราะว่าขออาบน้ำสักครึ่งชั่วโมงโอเคค่ะเห็นไหมต้องแบบนี้ครับ
ไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาต่อการทำงานใช่ไหมคะไอ้เรื่องโรคภัยต่างๆพี่เป็นไหมคะ
สำหรับเรื่องโรคภัยนะครับถ้าเราดูแลแล้วก็ฟังหมอเชื่อหมอไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องการทำงานเลยครับเพราะว่าตอนนี้หลายท่านบอกว่า ทรงผมทำไมดกดำขึ้นอันนี้เพิ่งไปปลูกมาครับเพิ่งไปปลูกมา เพิ่งไปปลูกจริงๆกว่าล้านเลยครับกว่าล้านแล้ว
เพราะว่าเอา
อันนี้เพิ่งไปปลูก
เหมือนพี่ดูผอมลงดูอะไรอย่างเงี้ยดู
อ๋อไอ้ที่ผอมลงก็คือ เนี่ยคำถามเนี้ย เกลียดนักหนาเลย เป็นโรคมั่งผอมมั่งดูแบบอะไรซูบมั่งอย่างนี้มั่ง ที่เวลาผู้หญิงอ้วน แล้วพอไว้หุ่นผอมแหมช่วงนี้สวยจังนะดูผอมนะอุ้ยสวยอุ้ยดูเอวเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกที่เวลาผู้ชายอ้วนแล้วมาผอม มานะ
บูลลี่
มาบูลลี่เรา
จริงๆแล้วคือเรา
เฮ้ยตั้งแต่เล่นสัปปะรีหัวเนี่ยอะไรเนี่ยไปแล้วเนี่ย
ติดไม่จริงๆแล้วคือแบบเหมือนเราดูแลตัวเองด้วยหรือเปล่าเรื่องสุขภาพมันก็เลยแบบมันดูเราดูแบบฟิตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอโรคเบาหวานปั๊บหนึ่งเราต้องคุมเรื่องข้าว คุมเรื่องข้าวแต่ตอนนี้ก็คือเน้นผักกับข้าว แต่ว่าเหมือนข้าวอ่ะจากเมื่อก่อนเต็มจานสองจานตอนนี้เราเหลือสักครึ่งจานแต่เน้นกับเน้นผักครับผม
แสดงว่ามีคนทักพี่หลวงว่า
มันมีคนทักเยอะใช่ไหมเรื่อง
ตกลงว่าเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่มีคนทักตลอดเลยว่า และไม่ได้ทักอย่างเดียวนะเวลาเราโพสในเฟซอ่ะเป็นอะไรแล้วพี่หลวงผอมจัง ไม่สบายเหรอ อะไรอ่ะ ที่เวลาเราผอมเราดูแลตัวเองมาบูลลี่เรา
เขาเป็นห่วงหรือเปล่าเขาแค่เป็นห่วง
อ๋อครับแต่ว่าถ้าเป็นห่วงโอเคครับผม เฮ้ยตั้งแต่เล่นสัปปะรีหัวนี่ไปแล้วเนี่ย
ก็คือเปลี่ยนการกินมันเลยแบบว่า
ใช่
เรื่องคุมอาหารคุมด้วยโรค
ใช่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 
แต่ไม่ได้เป็นอะไร
ยืนยันเลยพี่
ไม่ได้เป็นอะไรครับไม่ได้เป็นอะไรต้องขอบคุณสำหรับทุกคนที่ห่วงใยและก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่บูลลี่มานะ เอ้าทีนี้ขอฝากนอกรอบนะครับ
โอเคค่ะ
ขอฝากธุรกิจไปด้วยนะครับ สำหรับมาคอนเสิร์ตติดต่อได้เบอร์เดิมนะครับแต่เจ้าภาพไม่รู้ยังอยู่ครบทุกคนไหมวะ เมื่อ
อ่ะ
มัน
เออมันนานมันนานอาจจะแบบ
23 ปีแล้วอะคิดดูไม่รู้เจ้าภาพคนอ๋อขอฝากเจ้าภาพใหม่ๆด้วยนะครับตอนนี้หลวงไก่ comeback เต็มวงแล้วครับคอนเสิร์ตหลวงไก่ขวัญใจพี่หลวง ติดต่อได้นะครับที่ข้างล่างนะครับ 0897997178 นี่เลขอยู่ข้างล่าง ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร
ขึ้น
0897997178 ติดต่องานหลวงไก่ได้ทั่วประเทศรับรองว่าสนุกมันฮาแน่นอนและที่สำคัญขอฝากสินค้าด้วยนะครับสินค้า
โอเค
ตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ด้วยนะครับ ขอฝากกะปิหลวงไก่ด้วยนะครับกะปิหลวงไก่ ตอนนี้กะปิหลวงไก่วางขาย CJ ทั่วไทยแล้วนะครับขอฝากไว้ด้วยกะปิหลวงไก่วางขาย CJ ทั่วไทย
สั่งออนไลน์ก็ได้ใช่ไหมส่ง
ออนไลน์ยังทำไม่เป็นค่ะ
ไม่
ต้องอยู่หน้าร้านอย่างเดียว
ก็ พี่ตอตอแล้วไงพี่มีตอตอแล้วพี่ต้อง
พี่ต้องไลฟ์สดสิไลฟ์สด
พี่ คือตอนเนี้ยออนไลน์พี่ยังทำไม่เป็นพี่จะไปถามน้องเจนนี่อยู่นี่คือพี่ทำไม่ถูกทีคือลงแต่รูปลงแต่คอนเสิร์ต
อีกสิ่งหนึ่งที่พี่ถามได้ก็คือพี่บ่าวีตอนนี้พี่บ่าวีเขาเก่งตอตอมากเลยนะ
ลืม ลง
ปัตตะกร้าเก่ง
เขาเก่งต่อเขาลงเจวีเวียเขาลงแต่นั้นแต่นู้นไม่ใช่เขาทำอะไรนี่ เขาลงแต่คลิป รุนมั่งกินแกงส้มมั่งไอ้นู่นแล้ว แล้วทำคลิปโอ้เก่งมันเขาเก่งแต่เขาขายของยังไม่เก่ง คือ อยากไปทำร้านค้าในตอยังทำไม่เป็นป่าวีก็ทำไม่เป็น
ปรึกษาลูกปรึกษาน้องสาวเดี๋ยวน้องสาวเจนนี่จะเจนนี่สอน
เปิดร้าน เดี๋ยวต้องไปปรึกษาน้องสาวเขาครับ
โอเค
อนาคตอาจจะมี
ใช่
อาจจะมีนะ
ไลฟ์สดปักตะกร้า
ปักตะกร้านั่นแหละครับ
ปักตะกร้า
นี่ทำไม่เป็น
กะปิหลวงไก่
นะถ้าสมมติว่าใครเป็นนะครับช่วยบอกหน่อยว่าปักตะกร้ายังไง แล้วมันหลายเรื่องต้องวางสินค้าราคาต้องทำให้เป็นส่งไม่ครบเอาหลายเรื่องเลยหลายเรื่องแล้วมันปวดหัว
โอเค
ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ